แชทชาโชว์และลูกทุ่งพอดแคสต์ของเราวันนี้ค่ะ ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะ ต้อนรับศิลปินสาวสวยเซ็กซี่คนนี้นะคะ นั่นก็คือลำยองน้องหินห่าวนะคะ สวัสดีค่ะพี่ลำยอง
สวัสดีค่ะลำยอง หนองหินห่าวค่ะ
ค่ะนะคะ นอกจากพี่ลำยองหนองหินห่าวเนี่ยจะแวะมาที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ
ค่ะ
มาพร้อมกับ อ่า ศิลปินหนุ่มน้อยเอ
ค่ะ <chuckles>
อ น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ต้น นันทกรครับ
อืม นะคะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุสิบสองครับ
อ๋อ เหรอคะ สิบสอง ปี แล้วเป็นคนจังหวัดไหนคะ
มหาสารคามครับ
มหาสารคาม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทักทาย เอฟ ซี เก้าสิบ ที่ฟังอยู่ในตอนนี้แบบว่าเป็นภาษาอีสานนิดนึงสิจ๊ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแน่ด้วยครับ
เออ <laughs> กับซิงเกิลแรกในชีวิตนะคะ พี่ลำยองห่อฝันมาฝากยาย
ค่ะ ค่ะหอบฝันมาฝากยายค่ะ
อ๋อนะคะ แล้วไปเจอไปเจอกันได้ยังไงคะพี่ลำยอง
เนื่องจากว่าลำยองก็จัดกิจกรรมบ้านไร่ไอดาว Single Contest เมื่อวันที่สิบสอง
ค่ะ
สิงหาปีที่แล้ว
ค่ะ
น้องต้น นันทกรก็เป็นหนึ่งในผู้ประกวดร้องเพลง แต่ว่าน้องต้นประกวดตกรอบนะ
อืม อ๋อค่ะ
ตกรอบ แต่ว่าเนื่องด้วยจากว่าเราชอบเส้นเสียงของน้องต้น ก็เลยเรียกน้องต้นลองมา
ค่ะ
อ่า อัดเพลงดู อัดเพลง cover ดู แล้วด้วยความตั้งใจของน้อง
ค่ะ
น้องก็เลยได้เข้ามาเป็นนักร้องในสังกัดของมรดกอีสานเรคคอร์ดค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเสียงโดนใจพี่ลำยองเนาะ แล้วตอนนั้นน้องต้นคือไปประกวดที่บ้านไร่
ไอดาวครับ
ของพี่ลำยองใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนนั้นใครแนะนำไปคะ หรือว่ายังไง หรือว่าชื่นชอบการประกวดแล้วก็ไปด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไปเล่นครับ
อ๋อไปเที่ยวเล่น <laughs> เออ
ไปที่เป็นลูกค้า <chuckles> เป็นลูกค้า ค่ะ
แล้วก็มีพี่เขามาแนะนำให้ไปประกวดร้องเพลงครับ
ค่ะ
แล้วพี่เขาก็ให้ผมเทสเสียง พี่ก็บอก พี่เขาก็บอกว่าเสียงดีลองไปประกวดดูเผื่อได้รางวัล
อ๋อ
ผมก็เลยไปประกวดดูครับ
ค่ะ นะคะ วันนั้นตกรอบเสียใจไหมคะ
เสียใจครับ
อุ๊ยร้องไห้เลยเปล่า
<chuckles>
<laughs> เสียใจแต่ว่ากลายเป็นว่า เออ โชคดีนะคะ ได้มาทำเพลงกับพี่ลำยองด้วย
ค่ะ เพราะในส่วนของคณะกรรมการตัดสินเขาก็จะ อ่า มอง มองถึงการ เออ ร้องเพลงดี
ค่ะ
ร้องเพลงถูกต้องอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
อา
แต่ว่าใน ในส่วนของเราที่เราจะเอานักร้องมา มาบันทึกเสียง มา
ค่ะ
มาสานต่อ คือเราจะมองว่า เออ เสียงคนนี้เป็นเอกลักษณ์
อื
เอ่อ แล้วก็ความตั้งใจ
ม
คือ คืออันดับแรกเรา เราเอาความขยันและความตั้งใจ เราไม่ได้เรียกแต่ต้นมาเข้าห้องอัดนะคะ คนที่ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม เราก็เรียกมาหมดเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าคนที่เขา
อ๋อค่ะ
อ่า ได้ ได้รางวัลเนาะ เขาอาจจะความตั้งใจเขาอาจจะไม่เท่ากับต้น
อื
เนื่องจากว่าเขาไม่มีเวลาด้วยมาอัดเสียง
ม ค่ะ
แล้วก็ อ่า ไม่ได้ตามโจทย์ที่เราต้องการ คือ
อืม
คือเขา เขาไม่อยาก cover เพลงที่เราให้โจทย์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าต้นไม่ ไม่ปฏิเสธสักอย่างค่ะเอาหมดค่ะ <chuckles>
ได้หมด อ๋อ นะคะ ได้หมด แล้วอย่างงี้คือถ้า อ่า น้องต้นนี่จะเรียกพี่ลำยองเรียกว่า
แม่นกครับ
อ๋อแม่นก เออ นะคะ เป็นแม่ลูกกันเลยทีเดียวนะคะ ดูแลกันนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ แม่นกใจดีไหมคะน้องต้น
ใจดีครับ
อื
ตอบตรงๆ <laughs>
มหยิกทำไมคะ พี่ลำยองหยิกน้องทำไมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ได้หยิกนะคะ ซิงเกิลแรกในชีวิตห่อฝันมาฝากยาย โอ้โฮ ยอดวิวแบบตอนนี้ก็เป็นล้านแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ซิงเกิลนี้ ทำมาจากชีวิตจริงของน้องต้นเลยหรือเปล่าคะพี่ลำยอง
ทำมาจากชีวิตจริงเลยค่ะ คือ คือเรามองถึงว่าเด็ก เด็กจะไปพูดเรื่องความรักก็ไม่ได้
ค่ะ
จะไปพูดเรื่อง อ่า เหล้าเบียร์อะไรก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย ก็เราก็เลยคิดว่าน่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแล้ว
ค่ะ อื
แล้วชีวิตครอบครัวของต้นก็เป็นชีวิตที่หลายคน
ม
อ่า ประสบอยู่ก็คือพ่อกับแม่ทำงานที่ ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
อ่า ไม่ค่อยมีเวลา แล้วตอนนี้ต้นก็ถูกเลี้ยงมาจากตายายแล้วคุณตาก็เพิ่งเสียด้วย
อ๋อ
ก็เลยอยู่กับยายกับน้องอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่ว่า อ่า คนอีสานก็จะมี อ่า ชีวิตครอบครัวที่ยากจนน้อย พ่อกับแม่ก็ต้องไปทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อื
ก็เลยออกมา
ม
เป็นชีวิตต้นน่าจะเหมาะกับ กับ กับตัวเองด้วยแหละเออค่ะมาเลย
อ๋อนะคะเหมาะมาก ๆ เลย แล้วเพลงนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ยากง่ายขนาดไหนคะน้องต้น
อืมมันก็มีส่วนยากที่ยากแล้วก็มีส่วนที่ง่ายครับแต่อีกอย่างหนึ่งคือมันตรงกับชีวิตครับมันก็เลยมันไม่ได้แสดงอะไรเลยอะครับ
ก็คือไม่ต้องถ่ายทอดอะไรเยอะ เพราะว่ามันมาจากชีวิตเรา คือมาจาก inner เลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ ได้ร้องไห้บ้างไหมอะ ตอนที่ร้องเพลงเนี้ย
ได้ร้องครับ
อ๋อ นะคะ แล้วตอนถ่าย เอ็ม วี ก็ไปถ่ายที่บ้านน้องต้นเองด้วย
ถ่ายที่บ้าน ยายจริงๆ น้องจริงๆ บ้านจริงๆ ชีวิตจริงๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างพอมาเห็นผลงานตัวเอง แล้วอายุแค่นี้เองอะ สิบสอง ปี อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบมีผลงานถึงกับมีซิงเกิล มี เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากครับแล้วก็รู้สึกว่าผมได้รับโอกาสดีๆจากแม่นกกับอาจารย์เดชา
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับไม่คิดว่าในชีวิตนี้ผมจะมีซิงเกิลมีเพลงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม แล้วเพื่อน ๆ ที่โรงเรียนว่ายังไงบ้าง ได้ ได้เจอเพื่อน ๆ แล้วเนาะ เพื่อน ๆ ว่าไงบ้างคะ?
เพื่อนค่อนก็ดีใจด้วยครับ
เออ เพื่อน ๆ เรามีเสียงดีเหมือนน้องต้นอีกไหมอะ?
มีครับ
พามาสมัครที่มรดกอีสานเรคคอร์ดสิ <laughs>
บอกให้เพื่อนมาประกวดอยู่ค่ะ สิบสอง สิงหานี้เราก็ประกวด
อ๋อค่ะ
บ้านไร่ดาวซิงเกิลคอนเทสต์ครั้งที่สองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังสมัครทันไหมคะพี่นก?
ค่ะ สมัครครั้นี้เพิ่งเริ่มประกาศรับสมัครค่ะได้
อ๋อค่ะ
สองสาม วันค่ะ
ก็คือใครสนใจก็สามารถไปสมัครได้ อาจจะแบบมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเหมือนกับน้องต้น
ค่ะใช่
นันทกรนะคะ แล้วก็มี เอ็ม วี แฟน ๆ ก็เข้าไปชมได้เลยนะคะ ในช่องที่ชื่อว่า
อ่า มรดกอีสานเรคคอร์ด แล้วก็ทาง
ค่ะ
YouTube ก็เดชามรดกอีสานเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะ นะคะ ซึ่งเป็นค่ายที่พี่ลำยองนี่ปลุกปั้นด้วยตัวเอง
ปลุกปั้นด้วยให้
ค่ะ
ให้ผู้จัดการส่วนตัวให้นะคะ ให้ ให้คุณสามี
อ๋อ
<laughs> ดูแลค่าย ตัวเองก็ยังอยู่ในความดูแลของแกรมมี่เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วค่ายที่พี่ลำยองทำ ตั้งใจทำเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนักร้องนี่มีวิธีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ?
เราข้อแรกเลยคือ กตัญญู
อ๋อ เป็นคนดีนะคะ
กตัญญูมาก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่าอ่าถ้าไม่มีความกตัญญูปั้นไปก็ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเราคือมันเหมือนเป็นค่ายเทปลงทานอยู่แล้ว
ค่ะ อื
ค่ะเราเราเราทำอะไรเราทำเพื่อให้ทุกคนได้มีรายได้ให้เลี้ยงดูพ่อแม่ตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะให้ชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อที่สองก็คือก็จะมีความขยันอดทนอดกลั้นเพราะว่าถ้าไม่ขยันมีเสียงดีมีความกตัญญูถ้าไม่ขยันฝึกซ้อมตัวเองก็ไม่มีประโยชน์แล้วถ้าไม่มีความอดทนอดกลั้นต่ออ่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็ไม่มีประโยชน์ข้อที่สามก็คือน้ำเสียงน้ำเสียงจะมาอันดับสุดท้ายเลยพรสวรรค์มาอันดับสุดท้ายเพราะว่าอ่าถ้าถ้าบางคนเสียงไม่ดีนะแต่ว่ามีข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ความตั้งใจเออ
ความตั้งใจหน่อยมันมันสอนกันได้อย่างอย่างอันเนี้ยคือมาก็แพ้
ค่ะ น้องต้นอะนะเออ
ค่ะมามามาประกวดร้องเพลงก็แพ้แต่ว่ามันมีข้อหนึ่งกับข้อสองไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสอนได้บอกว่าร้องอย่างนี้นะเทคนิคอย่างนี้อย่างนี้นะก็คือเขาก็ทำตามที่เราบอกแล้วเขาก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ อืม ออกมาได้ดีมาก ๆด้วยนะคะการสื่อสารอารมณ์เพลงนี้
ค่ะใช่ค่ะ
ห่อฝันมาฝากยายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พี่ลำยองเองเนี่ยมีนักร้องในสังกัดกี่คนแล้วคะ?
อืม ถ้า
ยิ้ม <chuckles> น้องต้นยิ้ม <chuckles>
ถ้ามันมีสัญญาถ้ามันมีสัญญามันก็พอจะรู้นะแต่ว่ามันไม่มีสัญญาก็เลยไม่รู้ว่ามันมีกี่คน
เป็นสัญญาใจ
ใช
อะไรอ่ย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่ลำยองก็พร้อมที่จะแบบดูแลช่วยเหลือน้อง ๆ ทุกคน
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ ก็เดี๋ยวดีเจออยจะไปสมัคร เพราะข้อ หนึ่ง ข้อ สอง มีเหมือนกัน ตอนนี้ขาดข้อ
<laughs>
สาม อยู่ค่ะ
เห็นอยู่วันนั้นค่ะเห็นค่ะลูกทุ่งสแควร์เห็นค่ะ
<laughs> งานงานลูกทุ่งสแควร์เนาะ เผื่อจะเข้าตาเจ้าของค่ายบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างงี้นะคะนอกจากนั้นค่ะพี่นกขา
ค่ะ
ตอนนี้พี่นกลำยองเองก็มีซิงเกิลออกมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีเพลงสวดโพดดอกที่ที่ทำเองทำเมื่ออ่าสองสามปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสได้มาปล่อยเพราะว่าเออมันห่างหายไปนานตอนนี้แต่ว่าในส่วนของบริษัทแกรมมี่ที่ทำให้ก็น่าจะเป็นเดือนตุลา
ค่ะ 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 อ๋อ
เราก็เลยแบบว่าเออมันมันมันเราไม่อยากที่จะให้เพลงมันห่างก็เลยเลยขอทางบริษัทว่างั้นเราขอปล่อยเพลงนี้มาก่อนเพื่อให้แบบชิมลางไปก่อนเพื่อให้คนแบบว่าเออลำยองยังเป็นนักร้องอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เออ นะคะเพลงนี้คือแบบว่าเรื่องราวของเพลงเป็นยังไงบ้างคะพี่นก?
ค่ะ ก็คือเรื่องราวของของความโสดลำยองก็เลยพูดไม่ค่อยเต็มปากเพราะว่าตัวเองไม่ได้โสดไง
อืม อา แต่ว่าเคยโสดไงเราก็เอาประสบการณ์เคยโสดมาถ่ายทอดไงอา
อ่าเคย อ่าจะจะแชร์บ่อยก็ไม่ได้แชร์ที่ไรนี่
<laughs>
ผู้ชายทักมาจีบในแชร์ตลอดเลย
เบื่อตรงนี้ใช่ไหมคะเออ
เบื่อตรงนี้
นะคะโสดโพดดอกนะคะสนุกมากเพลงนี้แล้วก็ท่าเต้นเนี่ยแอบเข้าไปดูใน
<laughs> ค่ะ โสดโพดออก ค่ะ
เอ็ม วี แล้ว
ค่ะ
โอ้โฮ ท่าเต้นแซ่บสมเป็นลำยอง หนองหินห่าวจริงๆ
ค่ะ
ดีเจออยแอบซ้อมเต้น ไม่ได้ทำแล้วไม่รอด
จริงไหมคะ ค่ะไหมคะ
ไม่รอด
ดีดีเจออยต้องต้องไปอ่า cover แล้วนะคะเพลงนี้
<laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่แบบปล่อยไปในช่องของมรดกอีสานเรคคอร์ดเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ไม่อีกเพลงเพลงที่สวดโพดดอกก็คือด้วยความที่ลำยองเป็นศิลปินแกรมมี่
อ๋อ ค่ะ
แล้วลำยองก็ต้องปล่อยลงช่องลำยองหา Official เพราะว่าช่องของลำยองนี่คือคนที่ดูแลช่องอยู่ก็คือบริษัทแกรมมี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะ
ค่ะคืออย่างน้อยเราเราเราทำออกมาเราก็อ่ายังอยู่ในความดูแลของค่ายอยู่ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ แฟน ๆ ถ้าอยากจะชม เอ็ม วี โสดโพดดอก ก็คือต้องเข้าไปที่ช่องลำยอง หนองหินห่าว
Official ค่ะ
Official นะคะ ส่วนห่อฝันมาฝากยายต้องเข้าไปที่
เดชามรดกอีสานเรคคอร์ด
เดชา
อืม
นะลำยองก็ไม่สามารถลงช่องเดชาได้นะ <laughs> คนละค่าย
<laughs> ก็ฝากแฟนๆนะ นอกจากขอมาที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ไปชม
ค่ะ
เอ็ม วี ได้ รับรองว่าโสดโพดดอกนี่คือแบบสนุก
ค่ะ
แค่เข้าไปก็อยากใครอยากขำอยากหัวเราะ
ค่ะ
อ่ะเข้าไปที่ไปดูเพลงนี้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ส่วนใครอยากแบบดราม่าเศร้าซึ้ง อินกินใจก็ห่อฝันมาฝากยายรับรองมีน้ำตาซึมแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องให้ทั้งสอง ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ร้องสดๆให้ฟังสักนิดนึงนะคะ เริ่มที่น้องต้นก่อนละกันเนาะ
ค่ะ
เป็นท่อนฮุกเลยไหมครับ
ได้เลยจ้า เอาคุกมาที่หัวใจของพี่เลยนะ <laughs>
สิเป็นคนดี สิทำหน้าที่หลานให้สมบูรณ์ ตอบแทนคุณที่เลี้ยงบักหลามาฮอดมื้อใหญ่ สิไปคว้าฝัน ห่อเป็นของขวัญเอามาฝากยาย หลานคนนี้สิเฮ็ดให้ได้ ให้ยายภูมิใจในโตบักหลา
เย้นะคะ อ่ะ พี่ลำยองค่ะ ห่อฝันมาฝากยายสักนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่โสดต้องโสดต้องโสดนะห่อไม่ได้คนละค่าย
<laughs> แซวเล่น แซวเล่นเนาะ อ่ะค่ะ โสดโพดดอกค่ะ
อายเอ้ยน้องบ่เคยและบ่ทันมีแฟนเว้าแปนแปนอยากให้อายได้ฟังเว้าดังๆอยากให้อายได้ฮู้พี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยโอเด้ตั้งแต่น้อยจนว่าใหญ่เป็นสาวคาข่าวข่าวทะละมีไผ่สูนแก้มจูนพูนทะละมีไผ่บายพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยค่ะ
เย้ สนุกมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ซิงเกิลต่อๆไปของน้องต้นนี่คือพี่ลำยองวางไว้ยังไงบ้างคะ
วางไว้แล้วเป็น
อ๋อ
เป็น อี พี สองเป็นเป็นหมายถึงว่าเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากหอบฝันมาฝากยาย
ค่ะ อืม
ชื่อเพลงเป็นกำลังใจให้บักหลาในเด้อนะคะค่ะ
โอ้ ดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สักนิดนึงได้ไหมคะ หรือว่ายังไม่ได้แบบ
ได้ ได้ได้ในร้องได้
ได้นะสักนิดนึงจ้ะ
หอบเอาความฝัน จากบ้านลาน้องลายาย ก้มกราบรูปตาก่อนลาสิไป สู่ในทางศิลปิน เด็กตาดำดำกะซ้ำนกน้อยกำลังหัดบิน อาจสิพลาดหล่นลงขี้ดิน หากบ่มีคนคอยดูแล
อืม เสียงดีจริงๆด้วยนะคะ
คุณตาเสียเสียคุณตาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่นาใช่ไหมไปแล้วก็
เมื่ออืม
ล้มลงไปตรงที่ไร่นา
ค่ะ อื
ก็เสียชีวิตจมน้ำตายค่ะ
ม อ๋อ เมื่อไหร่คะพี่นก
เมื่อสองสามปีที่แล้วค่ะค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยปกติอยู่กับตายายอันนี้เลยอยู่กับยาย
อ๋อค่ะ ค่ะ อยู่กับยายนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องฝากแฟนๆ เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นด้วยนะคะมาลงมาลัยหน้าเวทีเวลาไปโชว์ตัวนะ
ค่ะ
น้องต้นนะ ได้ยินมาว่าได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะค่ะ
อา
บางทีได้เยอะวันนี้ผมได้พวงมาลัยเยอะเดี๋ยวผมขอเลี้ยงข้าวพี่ๆเองเพราะพี่ๆไม่ได้
อา น่ารัก
พี่ๆไม่ได้ทิปสักบาท
<laughs>
<laughs> แต่เลี้ยงข้าวเลยข้าวข้าวเซเว่นคนละกล่องนะ
<laughs> เสร็จน้องต้นหมดนะคะ อะ
<laughs>
อ่า น้องต้นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของการเรียน แล้วก็เรื่องของงานนะคะ เดี๋ยวแบบ โอ้โฮ เพลงแบบโด่งดัง มีงงมีงานเยอะ ๆ นี่ก็ต้องแบบปรึกษาพี่นกเลยว่าจะ
ตอนนี้คือ
ปรับตัวอะไรยังไงเนาะ
ค่ะตอนนี้คือเรื่องการรับงานนี่คือยังยังยังไม่ให้ไปเนื่องจากว่า
อ๋อ
ถ้าจะไปได้ก็คือช่วงปิดเทอมกับเสาร์อาทิตย์ถ้ามีแถวงานแถวบ้านก็คือจะมีผู้จัดการพาไปค่ะแต่ว่าตอนนี้คืออยากให้ให้มุ่งการเรียนก่อนอย่างน้อยอยากให้จบมสามก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ก็เลยแต่ว่ามีงานจ้างมาแล้วนะคะแต่ว่าให้มันตรงกับวันหยุดจริงๆเราถึงจะให้ไปค่ะค่ะ
อืม ค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นด้วยนะคะ ให้น้องต้นแล้วก็พี่นกฝากผลงานกับแฟน ๆ ชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยได้เลยจ้า
ก็ขอฝากเพลงหอบฝันมาฝากยายด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube เดชามรดกอีสาน Official ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมและเข้าไปรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อื
อืม
ม เสียงอ้อน เสียงอ้อนนะคะ อา พี่ พี่นกค่ะ
ก็ฝากผลงานเพลงทางช่อง YouTube ลำยอง หนองหินห่าว Official แล้วก็แกมมี่โก Official ด้วยนะคะ เพลงใหม่ก็คือเพลงสดพกดอกแล้วฝากละครด้วยนะคะ ละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ เรื่องใหม่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ก็คือเรื่องภูลังกาค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ฝากติดตามทุกผลงานของพี่ลำยอง หนองหินห่าวนะคะศิลปินสาวสวยเซ็กซี่นะคะ
ค่ะ
ความสามารถนี่คือรอบด้านจริงๆนะคะ ร้องพงร้องเพลงเต้นนะคะ
ค่ะ
ละครละครตำส้มตำนะคะ
อืมค่ะ
<laughs> ทุกสิ่งทุกสิ่ง แล้วก็น้องต้น นันทกรด้วยนะคะให้ดังๆปังๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย